สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประวัติสจ.จอย ประวัติสจ.จอย ภรรยาสจ.โต้ง หญิงแกร่ง ลงสู้ศึก นายกอบจ.ปราจีน ตามฝันสามี เปิดประวัติสจ.จอย ภรรยาสจ.โต้ง หญิงแกร่ง ลงสู้ศึก ชิงตำแหน่ง นายกอบจ.ปราจีนบุรี สานฝันสามี ตามที่ตั้งใจไว้ กรณีการเสียชีวิตของสจ.โต้ง ชัยเมธ สิทธิสนิทพงศ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านของโกธร นายสุนทร วิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งในคนสำคัญที่สายตาจับจ้องก็คือสจ.จอย ภรรยาสจ.โต้ง ว่าจะลงชิงนายกอบจ.ปราจีนบุรีหรือไม่หลังสามีเสียชีวิต ล่าสุดเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสจ.จอย จะลงเลือกตั้งนายกอบจ.ปราจีนบุรีในนามพรรคเพื่อไทย โดยสจ.จอย กล่าวว่าในใจลึกๆก็กลัว แต่เชื่อทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย ความยุติธรรมต้องมี ส่วนตัวได้คุยกับนายทักษิณผ่านร้อยเอกธรรมนัสที่ตัดสินใจเดินหน้าลงอบจ.นั้น เพราะเป็นความฝันของสจ.โต้งที่ตั้งใจให้ตนเป็นนายกอบจ.ครอบครัวก็ไม่ได้คัดค้าน สำหรับประวัติสจ.จอย นภาพัฒน์ อัญชสา นิชมน เป็นภรรยาของสจ.โต้ง ชัยเมธ สิทธิสนิทพงศ์มีลูกด้วยกัน1คน ปัจจุบันสจ.จอย ดำรงตำแหน่งรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และเป็นผู้ที่ถูกวางตัวให้ลงชิงเก้าอี้นายกอบจ.ปราจีนบุรีคนต่อไป โดยการสนับสนุนของพรรคเพื่อไทย หลังจากที่โกธรหรือสุนทรวิลาวัลย์ นายกอบจ.ปราจีนบุรี จากขั้วของภูมิใจไทยจะพ้นตำแหน่งในต้นปี 2568 สจ.จอย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และเป็นผู้ที่มีบทบาทในสภาอบจ.ปราจีนบุรีเรื่อยมา ทั้งนี้สจ.จอย ได้ให้สัมภาษณ์ขณะที่เข้าไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง ร้องขอให้โอนคดีการตายของสจ.โต้งมาให้กองปราบดูแล เพราะคู่กรณีเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในจังหวัด ทำให้กลัวเรื่องความปลอดภัยและความเป็นธรรมในการสืบสวนสอบสวน สจ.จอยบอกว่าเรื่องการลงชิงตำแหน่งนายกอบจ.ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาอย่างไรต่อ ต้องรอให้เสร็จสิ้นงานศพของสามี แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ ขณะที่สจ.จอย เพิ่งจะเปิด Facebook Page อย่างเป็นทางการสำหรับประชาสัมพันธ์งานหาเสียงสำหรับลงชิงตำแหน่งนายกอบจ.ไปเมื่อ 3 วันก่อน หรือเพียง 2 วันก่อนสามีเสียชีวิต โดยวันที่ 17 ธันวาคม 67 ภายหลังเสร็จพิธี วางดิน เก็บศพของสจ.โต้ง เป็นที่แน่ชัดว่าสจ.จอย จะลงชิงตำแหน่งนายกอบจ.ปราจีนบุรี อย่างที่ครอบครัวตั้งใจไว้ในตอนแรก เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของสจ.โต้ง สามีผู้ล่วงลับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ